ยะโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโต นาปิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโว โรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาปิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาปิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคาภาสะ